สวัสดีทุกคนนะครับ เราอยู่กันใน map Fix It Up นะฮะวันนี้เราจะมาแต่งรถคันนี้กันนะครับ Ford Raptor กู้ซากมาแต่งซิ่งคันที่ 15 ถ้าจำไม่ผิดน่าจะคันที่ 15 กันแล้ว เดี๋ยวคันนี้เป็นรถกระบะนะฮะ แล้วก็เราจะทำเป็นเครื่อง V10 มันมีเครื่องมาใหม่ก็คือเครื่อง V10 นะครับทุกคน ก็ตรงนี้มาจอดใน junkyard เท่ๆกันก่อนนะครับ เปิดประตูฝากระโปรงนะครับ เป็นเครื่อง i4 2.0 นะครับคือเครื่องตัวนี้กำลังมันน้อยเนาะ มันแค่เครื่อง 2,000 นะครับ แล้วก็เจ้ารถคันนี้มันคันใหญ่มากนะฮะ ก็เลยทำให้วิ่งช้ามากๆ ยังไม่ได้ซ่อมด้วยนะครับ ถึงซ่อมเต็มร้อยแล้วผมคิดว่ามันก็ไม่แรงเท่าไหร่นะครับสำหรับเครื่องตัวนี้เนาะ รูปทรงรถก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราแต่งแบบเต็มที่นะครับ เครื่อง V10 มันแพงมากนะครับทุกคน เอามาใส่กับ Ford Raptor จะแรงเท่าไหนกันเชียวนะครับ ณ จุดนี้เราก็จำเป็นจะต้องเอารถเนี่ยไปที่ร้าน spare part กันนะครับ เพื่อที่จะซื้อเครื่อง และนี่คือความเร็วสูงสุดนะของรถคันนี้ในตอนนี้นะครับ ที่จะขับได้นะครับ วิ่งอยู่ประมาณสัก 20 กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมง โอเคฮะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ร้าน spare part กันเป็นที่เรียบร้อย ก็ลงจากรถเปิดฝากระโปรงนะครับ ซึ่งผมจะถอดทุกชิ้นส่วนออกมานะครับ ผมจะเก็บเกียร์ไว้นะ อันนี้เป็นเกียร์ที่ดีเลยทีเดียวนะ ถ้าซื้อใหม่นี่ 8,000 นะ เก็บแบตเตอรี่ไว้แล้วก็หม้อน้ำนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทิ้งชิ้นส่วนตรงนี้นะครับ เราซื้อ coolant ไปด้วย 10 บาทนะครับ แล้วเราก็ใส่เลยนะ ต่อมาเราก็ซื้อเครื่องนี่นะฮะทุกคน เครื่องอัพมาใหม่นะ V10 5.2 นะครับ ถือว่าเป็นเครื่องที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะ เครื่อง Big Block นะครับ 46,000 นะครับสำหรับ Engine Block แล้วก็ Air Intake 7,500 ว้าว แล้วก็ Exhaust Manifold ประมาณ 4,920 แล้วก็ Cylinder Head อีก 10,000 แล้วก็ Spark Plug อีก 300 ซึ่งเดี๋ยวเราก็จำเป็นจะต้องเอาเครื่องเนี้ยเดี๋ยวนะมาใส่ตรงนี้นะครับ อันนี้เครื่องมัน 100% แล้วนะทุกคน แล้วเราทิ้งอุปกรณ์ตรงนี้ไปแล้ว เราสามารถกด Bring Part มาได้ ใส่คอท่อลงไป ใส่ Air Intake นะครับ ใส่อันนี้ฝาเครื่อง แล้วก็ Spark Plug แล้วเหลืออะไรรู้สึกมันดูขาดๆนะช่วงตรงนี้นะ แต่เราก็กด Bring มาหมดแล้ว โอเค เอาเป็นว่าเราลองขึ้นไป สตาร์ทรถกันหน่อยแล้วกันนะ ว่ารถนี่มันสตาร์ทได้ไหมนะครับอ๋อสตาร์ทได้แล้วนะทุกคน ก็สามารถขับได้เลยนะครับ เอาว่าเดี๋ยวเราทำสีก่อนแล้วกันนะครับทุกคน น่าจะเอาเป็นสีส้มนะครับ ส้ม Raptor ประมาณนี้นะฮะ ก็เราจะต้องเอานี่ครับเจอพอดีเกียร์นะครับ เกียร์แบตแล้วก็หม้อน้ำเนาะ3อย่างเนาะ นอกนั้นเราเบิกใหม่นะครับ มันเลยไม่จำเป็นต้องซ่อมนะครับ ซ่อมเกียร์ตรงนี้นะครับ ซ่อมหม้อน้ำโอเค แล้วก็ซ่อมแบตโอเค ซ่อมทุกอย่างเรียบร้อยนะ ใส่เกียร์เข้าไปนะ ใส่แบตเข้าไป แล้วก็หม้อน้ำเรียบร้อยนะ แล้วก็เดี๋ยวเราลองดูสภาพรถ condition 100% สตาร์ทเครื่องปลดเบรกมือนะครับ ไปหลังกันนะฮะ อันนี้ก็ยังไม่จูนนะทุกคน รถมันค่อนข้างหนักนะครับ ผมขอลองเบิ้ลเสียง V10 หน่อยนะ โอ้ยเสียงโคตรเพราะทุกคน ปาดนะครับ โอ้แต่ช้าอยู่นะ มันต้องเอาไปจูนก่อนนะครับ แต่เสียงโดยรวมแล้วเสียงเพราะนะครับ เสียงเท่เลยอะถ้าอยู่ในรถ body เบาๆน่าจะดีนะครับ โอเค105นะฮะโอ้โหดู ทุกคนดูโห ลงล้อกันต่อนะครับผมมาถึงร้านพิทวีลผมเอาเป็นล้อตัวนี้แล้วกันนะดาวล้อทองนะครับ280เอามา1เส้นก่อนเนาะไซส์ยางก็35แล้วกันใหญ่มากมันต้องใช้ล้อใหญ่เนาะรถกระบะแล้วก็ใส่เข้าไปโอ้ขนาดเราว่าเราใช้ล้อใหญ่นะแต่ว่ามันก็ยังดูเล็กอยู่นะลองเป็น25นะแล้วก็ใช้ยาง45มันได้24 45นะครับ280ก็เดี๋ยวลองใส่ดูโอเคอันนี้น่าจะพอดีนะ3ล้อนะครับ1 2 3เอารถลงกันเถิดสตาร์ทเครื่องปลดเบรกมือโอ้ V10 Raptor ลงได้นะลองรอบตัดก่อนแล้วกันนะครับ ไป Ford Raptor V10 จะวิ่ง top speed ได้เท่าไหร่นะครับ สีส้มมาเลย ล้อดาวสีขาว ตรงอย่างได้เสียงอย่างเท่ ความแรง107 108โอ้นั่นแหละครับรถมันจะเบี้ยวๆนิดหนึ่งก็ top speed 179นะครับอันนี้มันไม่ใช่รถเน้น top speed อยู่แล้วเนาะเป็นรถสายลุยนะครับก็ขอบคุณน้อง HPX นะครับซื้อช่องว่างให้เราทีแรกมันมีแค่10ช่องนะครับแล้วก็เขาซื้อมาเพิ่มให้อีก10ช่องนะครับเราจะใช้เป็นยาง sport tire เนาะเพื่อความสวยงามเนาะเอาสัก35ดีกว่านะครับทุกคนแล้วก็ไซส์24สูงสุดนะครับแล้วก็ใช้สัก250พอเนาะเอามา4เส้นนะครับโอเคครับขึ้นแบบเต็มนะครับเดี๋ยวผมลองกดก่อนนะป้ายนะครับโอเควัดได้อยู่นะ Raptor ขับ4เนาะโอเคทุกคนน่าจะเรียบร้อยมีแรงม้าอยู่ที่512แรงม้า383 torque นะครับซึ่งผมยังไม่มีสูตรจูนตัวนี้นะมันเป็นเครื่องใหม่เดี๋ยวเราใช้สูตรจูนของน้องคนนี้นะครับเขาให้เรามานะฮะแต่ว่าอันนี้มันเป็นเครื่องของคนนี้เนาะเป็นคนทำนะฮะแล้วก็น้องเขาแชร์มาอีกทีนะวาชิต009ใช่ไหมอันนี้มันจะเป็น R32 เครื่อง V8 4.0 นะทุกคนเมื่อจูนแล้ววิ่งได้383 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะถือว่าแรงมากเราก็จะใช้เนี้ยด้วยนะครับกับเครื่อง V10 นะครับโอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะฮะ 5,000 บาทป้ายนะครับดูซิจะได้กี่ม้าเนาะและนี่ก็คือรถใหม่ทุกคน Ford Focus RS นะครับเปอร์เซ็นต์การเจอน่าจะอยู่ที่สัก 5% ไหมสวยดีเหมือนกันนะครับรถบ้านซิ่งโอ้รถเราก็เรียบร้อยแล้วทุกคนได้อยู่700ม้านะครับ700ม้า torque 535นะครับงั้นเดี๋ยวเราลองใช้สูตรจูนของ V8 แล้วกันเนาะที่เราเคยใช้บ่อยๆเนาะก็ประมาณนี้นะทุกคน20 47 50 35 50แล้วก็ speed limit สัก50นะครับ 5,000 บาทจาก500ม้านะครับเดิมๆและตอนนี้ก็700ม้าแล้วก็จูนใหม่นะครับโอเคขึ้นเรียบร้อยก็ไปกันเลยล้อหมุนเรียบร้อยนะครับของเดิมเรา700ม้า 15 นะครับ ตอนนี้หมุนแล้ว ดูเสียง ผมรู้สึกเสียงมันค่อนข้างแรงนะ 500 ม้าทุกคน รู้สึกแรงแต่ความจริงคือไม่แรง โอเค งั้นเราก็ต้องใช้อันเดิมเนาะที่ได้ 700 ม้าเนาะ ก็จะเป็นสูตรตามนี้นะครับ 700 ม้า เดี๋ยวขึ้นวัดอีกทีเพื่อความชัวร์ โอเคทุกคน 700 ม้า 535 torque นะครับ ไปดู top speed กันดีกว่า วิ่งตรงยาว test top speed ได้เลยนะครับ มารอบตัดกันหน่อย ฟังเสียงเลยดีกว่า เสียงเท่อยู่นะ เครื่อง V10 รุ่นรุ่นตูนไป รถมันหนักเกินนะครับ นี่มีคนไป test 3ประตูมาครับ สีขาว ทุกคนคิดว่าเราจะวิ่ง top speed ได้เท่าไหร่ จาก 179 ตอนนี้ไหลเรื่อยๆนะครับ 200 นะครับ 200 บวก 230 โอ้โห สุดแล้วทุกคน 235 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับสำหรับ Raptor ว้าว โอเคนะครับ รถ body หนักๆอย่างนี้สุด map แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนยางเนาะ เราซื้อยางมานะครับ เราก็ใช้ล้อเดิมเนาะ ล้อเดิมเท่เนาะ 24 เนาะ ก็ 250 เนาะ 4 ล้อนะครับ เรียบร้อย โอเคนะครับ ขึ้นเครื่องเรียบร้อยนะครับ 4 ล้อ แล้วก็ 4 โอเคนะครับ โอเคไหมเนาะ เฮ้ย ได้นะทุกคน รถขับ 4 มันขับง่ายนะครับ เนี่ยครับ drift ได้สบาย drift สบาย ผมชอบมากรถขับ 4 ว้าว สวยอะนะครับ ไม่ธรรมดา เดี๋ยวโค้งซ้ายนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นะ โค้งขวา เอ้ย โค้งซ้ายอีกทีนะครับ ปึ๊บ โค้งอะไร โค้งขวานะครับ โอ้ smooth มาก โค้งซ้าย วูบ โค้งขวา วูบ ว้าว Raptor เท่นะ ดูดันนะ ดูดัน อ่าฮะ map โหลดเถิด โอเค แล้วก็ วืบ นะครับ อยู่เธอนิดนึง โอเค ไปกันเลยฮะ ริมทะเลกันหน่อยนะครับ นี่คือริมทะเลบางแสน อ่ะฮะ วิ่งเท่าไหร่ 200 บวก ทุกคนคิดว่าผมจะโค้งซ้ายด้านหน้าอย่างไร โหมาแบบแรงเกิน ปุ๊บ แรงแรงเกินครับ ก็เท่อยู่นะครับ Raptor นะครับ เท่ๆ ประมาณนี้นะครับ ทุกคน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม ขอบคุณทุกคนมากนะครับ สวัสดีครับ